สองคนนี้นะคะทั้งรถถังกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็มีอดีตด้วยกันตอนนั้นนะคะแฮกเกอร์ตี้เนี่ยได้ชนะและครองเข็มขัดมวยไทยรุ่นฟลายเวทและเขาก็เป็นตัวท็อปในรุ่น แต่หลังจากนั้นนะคะรถถังก็เข้ามาได้ชิงแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้และรถถังก็ชนะในการต่อสู้ครั้งนั้น ได้คว้าเข็มขัดจากแฮกเกอร์ตี้ไปค่ะ มันก็เป็นการต่อสู้ที่ดีมาก พวกเขาทั้งคู่ต่างมีช่วงเวลาที่ดีในการต่อสู้ แต่ท้ายที่สุดนะคะ รถถังก็ชนะในการต่อสู้ครั้งนั้น หลังจากการต่อสู้ครั้งแรกผ่านไปได้ไม่นานนะคะ พวกเขาก็มีการ rematch กันอีกครั้ง รถถังต้องป้องกันตำแหน่งแชมป์มวยไทยในรุ่นฟลายเวทของเขา และการต่อสู้ครั้งที่ 2 นี้ไม่สูสีเลยค่ะ รถถังควบคุมการต่อสู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ และเขาก็สามารถน็อกดาวน์แฮกเกอร์ตี้ได้ 3 รอบใน 1 ยก ก่อนที่การต่อสู้จะจบลง พวกเขาต่อสู้กันมาแล้ว 2 ไฟต์แต่จะเป็นยังไงคะถ้าหากการต่อสู้ครั้งที่ 3 เนี่ย เกิดขึ้นใน MMA อะไรอะไรก็คงเปลี่ยนแม้แต่ผลการต่อสู้ก็อาจจะเปลี่ยนได้ ไม่รู้ว่าหลาย ๆ คนรู้ไหมนะคะ แต่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยโตมาในวงโคจรของ MMA เนื่องจากว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นนักสู้ใน MMA ดังนั้นเขาต้องมี skill มีทักษะใน MMA มากพอสมควรเลยค่ะ และรถถังเองก็เคยต่อสู้ใน MMA กับดีมิเทรียสจอห์นสันในกติกาพิเศษที่แบ่งออกเป็น 2 ยกในกติกามวยไทยและอีก 2 ยกในกติกา MMA ดีมิเทรียสจอห์นสันเนี่ยถูกยอมรับและนับถือว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดในรุ่นฟลายเวทและรถถังก็เคยต่อสู้กับเขามาแล้วนั่นก็พูดได้หลายอย่างเกี่ยวกับรถถังนะคะว่า เขายินดีที่จะชกและต่อสู้กับทุกคนไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่ก็ตามแฮกเกอร์ตี้เนี่ยต้องเรียนรู้จาก 2 ประสบการณ์การต่อสู้ที่ผ่านมากับรถถัง ดังนั้นเขาควรจะบุกเข้าหารถถังอย่างดุดัน และให้เตะหรือต่อยเพื่อหาจังหวะในการ takedown รถถัง และถ้าเมื่อไหร่ที่สามารถ takedown รถถังได้นะคะแฮกเกอร์ตี้ก็จะอยู่ระหว่างขาของรถถัง มันก็จะยากสำหรับรถถังที่จะสามารถที่จะทำให้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยบาดเจ็บได้จากช่วงล่าง ดังนั้นแฮกเกอร์ตี้ก็สามารถทำให้รถถังบาดเจ็บได้จากการต่อยและให้ล็อกรถถังไว้ในท่าเดิมนะคะ เขาสามารถฟาดศอกใส่รถถังในท่านั้นได้ด้วย เวลานั้นนะคะในท่านั้นเนี่ยเขาสามารถตีรถถังได้มากเท่าที่เขาต้องการเลยค่ะ หรือไม่เขาก็แค่ขยับขึ้นไปคร่อมรถถังให้เต็มตัวและเริ่มโจมตีอย่างดุดันทั้งต่อยทั้งศอก และด้วยตำแหน่งนั้นนะคะ รถถังเนี่ยจะพยายามหนีพยายามตะเกียกตะกายพยายามดิ้นรน และอาจจะจบลงด้วยการนอนคว่ำซึ่งแฮกเกอร์ตี้จะนั่งอยู่บนหลังของรถถัง และตำแหน่งนั้นนะคะแฮกเกอร์ตี้สามารถใช้ท่า submission naked choke หรือกรรมการเข้ามายุติการต่อสู้ถ้าหากแฮกเกอร์ตี้เนี่ยต่อยรถถังมากเกินไป รถถังเอาชนะแฮกเกอร์ตี้มาแล้วถึง 2 ครั้ง และอย่าไปแก้ไขแผนที่เคยใช้ไปแล้วและได้ผลค่ะ แต่ควรปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น รถถังต้องป้องกันตัวเองจากการถูก takedown ไม่ปล่อยให้แฮกเกอร์ตี้ takedown เขา รถถังเนี่ยตัวเตี้ยกว่าแฮกเกอร์ตี้ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วที่จะ takedown คู่ต่อสู้ที่ตัวเตี้ยกว่าตัวเอง ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แฮกเกอร์ตี้เข้าประชิดให้พยายามที่จะจับปล้ำคอ รถถังต้องจับล็อกคอและให้แทงเข่ามากเท่าที่ทำได้และจบด้วยการตีศอก รถถังมีสไตล์การต่อสู้ที่ดีมากๆเมื่อเจอคู่ต่อสู้แบบแฮกเกอร์ตี้ เพราะเขาไม่ต้องตามต้อนแฮกเกอร์ตี้ แฮกเกอร์ตี้จะบุกเข้าหาเขาเอง แฮกเกอร์ตี้จะพยายามเดินหน้าบุกเข้าหาเพื่อที่จะกดดันรถถังอย่างหนัก รถถังจำเป็นต้องทำให้ลำตัวของแฮกเกอร์ตี้บาดเจ็บและด้วยความรวดเร็วมันจะได้ผลเหมือนเมื่อก่อน ถ้าจะให้มีใครสักคนที่มีแต้มต่อได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นรถถัง เพราะรถถังเนี่ยหาทางเอาชนะแฮกเกอร์ตี้มาแล้วถึง 2 ครั้ง ซึ่งก็เป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้ แต่คุณเองก็ไม่สามารถมองข้ามแฮกเกอร์ตี้ได้ เพราะเขาก็ปรับปรุงจุดอ่อนของเขา ตั้งแต่ที่พวกเขาต่อสู้กันไปล่าสุด ทั้งรถถังและแฮกเกอร์ตี้มี skill มีความสามารถมาก และไหนจะเลือดนักสู้ ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ในการต่อสู้ มันต้องเป็นการต่อสู้ที่ดีมากๆแน่นอนค่ะ พวกเขาต้อง perform ออกมาดีมากแน่ๆเพื่อชัยชนะ และจะสร้างความสนุกสร้างความบันเทิง ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็ไม่แปลกเลยค่ะที่พวกเขาจะมีฐานแฟนคลับที่รักพวกเขามากขนาดนี้ ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นคู่ต่อสู้กันบนเวที แต่พวกเขาก็อ่อนน้อมถ่อมตนและเคารพฝ่ายตรงข้ามอย่างมาก คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ มันดีจริงๆนะคะที่ได้เห็นความมีน้ำใจนักกีฬาจากนักสู้เหล่านี้